บาทเดียวนะเด้อ นี่ลองดำยุงกุ้มมีบาทเดียวว่าธรรมดาได้หลายเติบเลยนะครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้พามาเลาะคลองครับ หาส่อนฮวกครับพี่น้องฮวกหางดำครับ ฮวกอึ่ง มีแต่ฮวกอึ่งฮวกกบบ่มี คุณครับตอนนี้เพิ่นกำลังเลาะส่อนกันอยู่ <laughs> ปลาน้ำ ถือว่า <laughs> สู้สวิงได้ปะ
ยกขึ้น เฮ้ยแมงดา
เฮ้ยมีฮอดแมงดาเด้อ
แมงดา
โอ้ ถอนมัน หักเขียวกัน <laughs> มีไตนี้เด้อ ตัวผู้ตัวแม่น่ะ
แมงดาแม่
แมงดาแม่เด้อ
ตัวใหญ่
มันเป็นหมู่เด้อ
มันเป็นหมู่ เดี๋ยวไปสอนผู้หญิงค่อยนั่น
ไป เอาแล้วครับ สอนน้องหันได้จักอยู่จักน้อยละน้อยใหญ่ตามไหมครับ ตอนนี้หลายกว่าเก่าท่าน บาทละกะคุเอา บาทละถ้วย <laughs> นั่นบาทละกะคุ ไปพี่น้องน้อยใหญ่ตามไหมครับ เอาละครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอด หนองไม้แล้วพี่น้อง อยู่ข้างล่างครับ เพิ่นว่ามีฮวกหลายอยู่ ฟ้าฮ้องนะพี่น้องตรง ก็ยังฝนที่ตกนี่แหละครับ เสียงหึมๆอยู่ ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำกันครับข้างล่าง สิมีบ่ เพิ่นว่ามีหลายอยู่ครับ นี่ลงไปเบิ่งน้ำกันแหละครับ มาครับมอด มีหนองไร่อีกเด้อ โอ้ มึงพี่น้องมึงห้อยตีนพ้น แหลกอีเหล่ครับ ห้อยเพิ่นมากัน โอ้
มาน้องมาเบิ่ง
เป็นไง
บอกเดียว
บาทเดียวนะเจ้า
แบบเดียว
อาด นี่ลองทำยุ่งกุ้มมีบาทเดียวว่าธรรมดาได้หลายเติบเลยครับ เอา
เดี๋ยวเขาแยกก่อนบ่พ้องเด้อเป็นตายากบ่
ไม่ใช่หน่อยขีดตัวเขา
<laughs> เนี่ยเอาเนี่ยแยกคือตุงกันเถอะ
อันนี้มัน บ่ทันได้แยกกันนะ
โอ้ เนี่ยบางอย่างว่า
โอ้ยแม่ถุงขาดเมียลงเร็ว
<laughs> เอา
โอ้ยใส่แบบที่เก่าเนี่ย
ปาด มันละถ้วยพี่น้องมึง
ต้องสุดยอดเลย
ใส่รถ นี่เต็มมือครับ อันเนี้ย นี่ ตอนเอาซ้ำนี่นะครับ ฝ่าเด้อฝนตกค่ำเด้อ <laughs> เนี่ย
บ่หลาย
ใหญ่โตหน่อยนึง
หน่อยก็ได้นึง เพิ่นมาสอนบวกนี่เด้อ แต่บวกล่างเพิ่นมาได้สอน นี่เนาะ หมวกครับ
เอากุมาอีก
สวิงสอนเอาซื้อพี่น้องไม่ได้พอเขียวลง แค่สวิงซื้อครับ ส่วนบวกนี่เข้านึงครับ <coughs> เดี๋ยวได้ลงไปเบิ่งบวกล่างต่อไปนะ บวกล่างน้ำหน่อยก็บวกเทิงครับ มาครับ บวกที่สองแม่งได้ ไม่ค่อยมีคนเข้าบันเด โอ้ น้ำมือดำดีแท้ ปูนพี่น้อง มันป่าซิวดอกว่ายังเจ้ะ <laughs> หัวคักคัก ฮัด
ที่อ่านด้วย
นี่ครับมา ตามมาพี่น้องเมื่อคลิปตอนเบิ่งบาทหนึ่งนี้บ่ เป็นไง
ขี่ไพ่ที่เราว่ากันเนี่ย
ขี่ไพ่ดิข้างล่าง สอนเบิ่งบาทแรกบ่องหยอกเต็มว่าขี่ไพ่ พี่น้องมึงยุ่มยับยุ่มยับเลยมีแต่แบบ ฮวกเบิดทั้งนั้นครับ เด้
นี่แหละฮวก
โอ้คือดำปึ๊ดจังซั่น
เอ้า
นี่ฮวกอึ่งบ่
ว่าขี่คาดเด้
บ่แม่นฮวกกินข้าวดอก
พวกหยังวะ ดำปึ๊ดพี่น้องบาดเดียว <laughs> แม่นวะ
ฮวกหยังวะ
ฮวกอึ่งเหรอ
มันดำน้ำน้ำสิวะ แม่นวะ หุ่นพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่ปัน หมู่ลูกไอ้ลูกคอกกันพี่น้อง แซมกันเลยเด้
จะว่าแม่มันกินได้บ่เนี่ย
<laughs> นี่พี่น้องเมื่อไกลครับ หมวกหยังพิจารณา ดำน้ำซื้อมั้ง
ฮวกอึ่งเหรอ
ดำน้ำซื้อ หัวขิงข้าวเป็นยังไงครับ เป็นไงนะคุณโอ้ย บาทละถ้วย ไปครับ มึงดู
โอ้ยตกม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 ก
มันดำน้ำน้ำซื้อเหรอ
มันบ่ทันได้ไง
คุณน่ะยุบยับยุบยับน้ำหลังเลยพี่น้อง นี่ครับ วัด วานใบไม้แมงดาตัวนี้ ข้างหน้าหุ่นยุบยับยุบยับเต็มอยู่หุ่นพี่น้อง <laughs> พี่ มีอีกถ้วยนึงครับ <laughs> บาทละถ้วยละถ้วยพี่นะ เอาละครับผมพี่น้อง ส่อนฮวกมื้อนี้ครับ นี่ครับปลามาส่อนฮวกอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับฮวกเขา พอได้หมกอยู่ครับ <laughs> เอาหาทางขึ้นกันพี่น้องจีพานกลับเลยพี่น้อง ออกไปเบื้องข้างนอกอีกเทีนึงครับ เอาละครับพี่น้องฮวกบวกกระสีครับ นี่บวกที่สอง ส่งสีดำๆเนี่ยครับ มึงข้างล่าง นี่พี่น้อง ก็สีมันต่างกันหรอวะ นี่ ก็เริ่มขาวเลยตัวดำๆทำไม
ท้องมันด้วย
มันก็เริ่มขาวเลยล่ะ
เป็นน้ำบ่
ว่าเป็นน้ำๆละ
แล้วก็บ่ทันใหญ่เท่าหนองนี่
น้องล่างใหญ่กว่าดิ
หนองล่าง หนองเทิงแม่ใหญ่กว่า
ไปไว้อีกจังมือไปเลยก็สอนได้อีกทีหนึ่ง
อีกจังนั้นก็เป็นขาแล้ว
มันบ่ ขามันขึ้นนี่แต่มัน
ให้มันหนีเลย
แต่ถึง
ให้มันเป็นตัว
<laughs> เอาละพี่น้อง นี่ก็เป็นการหาอยู่หากินนะครับ ของอีสานบ้านเขา ตอนนี้จะได้พากันกลับแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ด้วยครับสวัสดีครับ ตกอยู่แล้วฝนเนี่ย